ร้านเดิม 45 บาทชุดนี้กับข้าว 40 2 อย่างแล้วก็ข้าวต้ม 5 บาท ก่อนนี้เป็นท็อปนี่กลายเป็นกูเม่แล้ว เข้ามาอยู่ในห้างก็ยังราคาเดิม 19 บาท
จุดลงทะเบียนรับของรางวัลฟรีเพราะฉะนั้นค่ะมาตามล่าตุ๊กตาคาปิบาร่าสายลับกันที่เชิญรับของรางวัลกันได้เลยนะคะของรางวัลมีจำนวนจำกัดค่ะนอกจากแสดงสิทธิ์มีใบเสร็จแล้วก็รับของรางวัลต่างๆแล้วในงานของเรายังมีอีกหนึ่งไฮไลท์เนื่องจากว่าเราเป็นสวนสัตว์แบบแสนดีเรามีจุดให้กับน้องๆด้วยนะคะตั้งราคา
น่ารักมากเล ย มีหงอนมีกระจุกอยู่ดูเหมือนตุ๊กตา แปลกอ่ะ แล้วก็มี อีกัวน่า มีแพะ มีหนูอะไรไม่รู้หนูยักษ์ เอ๊ะได้ยินเสียงเขาเหรอ
เลยที่จุดลงทะเบียนนะคะ
หันหลังอยู่อ่ะ ได้ยินเสียงหันมาเลย
กิจกรรมของเราเยอะมากไม่ว่าจะเป็นการเพลิดเพลินและการป้อนอาหารสัตว์หรือคาเฟ่นกค่ะ
ตึ๊กเอ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ แบบนี้กินกระต่ายได้ทั้งตัวนะสงสัย
มีใบเสร็จสามารถซื้ออาหารได้ชุดละ 20 บาทชำระด้วยการสแกน
ตัวใหญ่มากเลย หันเหมือนหุ่นเลยอ่ะ
QR code เท่านั้น หรือว่าแสดงบิลใบเสร็จนกกระแตรับฟรีป้อนอาหารสัตว์ 1ใบ
คุกคูคุกคู คุก
หรือนะคะลูกค้าที่มีใบเสร็จช็อปในศูนย์ไม่มีขั้นต่ำ
ร้องยังไงเนี่ย
รับสิทธิ์ถ่ายรูปกับคาปิบาร่าหรืองูเหลือมทองของเราฟรีทั้งสองรอบ 4โมงแล้วก็ 6โมงมาถ่ายรูปกันได้กับน้องงูเหลือมทองของเรานะคะแล้วก็น้องคาปิบาร่าแบบ VVIP นั่นเองค่ะ
เสียงยังไง คุกคู นี่น้อยอินทรี เหยี่ยวเหยี่ยว เหยี่ยวใช่ไหมอย่างนี้ โอ้น่าสงสารน่าโดนล่ามน้องบินไม่ได้ โอ้เจ็บขาแย่เลยโอ้ไม่ทำละไม่
และก็มาช่วยกันตามหาตุ๊กตาคาปิบาร่าสายลับเลยจะมีทั้งหมด
ดูแล้วลูกไม่ดูแล้วไม่ดูแล้ว
3 ตัว แต่ไม่รู้ว่าซ่อนอยู่ตรงไหนนะ ถ่ายรูปคู่หรือเซลฟี่กับตุ๊กตาคาปิบาร่าสายลับของเราให้ครบทุกตัวจากนั้นโชว์รูปภาพเสร็จช็อปในร้านค้าภายในศูนย์หรือทานอาหาร
หมู แกะ
100 บาทขึ้นไปตอน 1 บิลใบเสร็จรับสิทธิ์ป้อนอาหารสัตว์หรือจะเข้าคาเฟ่นกก็ได้1ใบคูปองของเราใช้ได้วันต่อวัน
แพะ แพะแคระมินิ มิกกี้
เพราะฉะนั้นวันนี้ใบเสร็จมาที่จุดลงทะเบียนเลย ไม่มีขั้นต่ำบิลใบเสร็จไม่มีขั้นต่ำนะคะ รับ wristband ได้ที่จุดลงทะเบียน ก็อยากถ่ายกับงูอยากถ่ายกับคาปิบาร่าไปที่จุดนั้นได้เลยค่ะมาที่โซนของ Golden Zoo ของเราบ้างทีเดียวค่ะเริ่มต้นกับสัตว์แรกประเภทแรกที่เราต้อนรับอยู่ทางประตูเข้าหลายท่านอาจจะมองไม่เห็นนะเดินไปเดินมาโอ๊ยตกใจน้องยืนนิ่งนะคะซึ่ง น้องเนี่ยโดดเด่นมีสง่ามากๆนะคะ
คิดว่ามันบดกันข้าว <laughs> มื้อเย็นบ่าย 3ยังอยู่ที่เดอะมอลล์ข้าวไรซ์เบอร์รี่5 บาท แล้วก็กับข้าว2 อย่าง40 บาท ผัดหอยกระพง กับผัดตับดอกกุ้ยช่าย